สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลเอิญอีกแล้วนะคะพี่วันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Civic เอฟ เค นะคะพี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo RS Top สุดเลยนะคะพี่ๆนี่เลย กระจังหน้านะคะเขามาในรูปแบบสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะมีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะพี่สวยมากนะคะ และบอดี้ของเขานะคะเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ มาด้วยสีแดง Ignite Red นะคะ ทุกคนโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะพี่คันนี้นะคะบอดี้ได้เดิมสนิททั้งคันล้อแม็กนะคะนี่เลยล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเดิมๆของ Honda เลยนะคะพี่ยางนะคะเอิญจัดเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นไปเลยนะคะอ่ะและคันนี้นะคะตัวบอดี้รถด้านซ้ายของเขานะคะ กระจกฝั่งซ้ายนะคะเขาก็จะมี lane watch ให้ด้วยนะคะพี่เนื่องจากเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะอ่ะมี lane watch ให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพี่ตัดมาบอดี้ตัวรถนะคะ นี่เลยที่จับเป็น keyless นะคะ เปิดภายในเข้าไปปั๊บโอ้โห ภายในนะคะมีไฟสองเท้าให้ด้วยนะคะ มีหน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และคันนี้นะคะ มีระบบที่ช่วยควบคุมออกนอกเลนด้วยนะคะ พี่บอกเลยนะ ออปชันเขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ เค คันนี้นะคะ มี paddle shift ให้ด้วยนะคะพี่เกียร์ออโต้นะคะ ระบบสปอร์ตมีให้ครบครันเลยนะคะด้านหลังของเขานะคะ ก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ พี่ภายในเป็นเบาะหนังนะคะอ่ะลืมแจ้งนะว่าด้านหน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะพี่โอ้โหคันนี้นะคะ บอกเลยราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะโอ้โหคลีนมากๆเลยนะคะพี่คันนี้ราคาดีมากนะคะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ล้านกว่าบาทเลยนะทุกคนอ่ะนี่เลยท้ายของเขานะคะ ก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องของ ห้า ประตูนะคะพี่สำหรับ Honda Civic เอฟ เค นะคะนี่ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีชุดสเกิร์ตมาให้รอบคันเนาะแล้วก็นี่เลยมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะคะพี่พร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็ท่อคู่แบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังทรงสวยมากสีนี้นะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ จากโรงงานเลยนะคะพี่เป็นตัวท็อป อาร์ เอส นะ ลูกค้าซื้อราคานี้ไปนะคะ ได้เป็นตัวท็อป อาร์ เอส เลยนะคะพี่พี่โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเอิญพาดูโครงสร้างบอดี้รถสักหน่อยว่าสวยเดิมคลีนแค่ไหน นี่เลย โอ้โห ทุกคน เปิดเข้ามาดูห้องเครื่องแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวย clean แบบนี้เลยนะคะพี่ หัวน็อตไม่มีขยับนะ นี่เลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ โครงสร้าง body ได้เดิมสนิทแบบนี้เลยนะคะพี่ ของเอิญนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ให้นะคะ เช็คช่วงล่างให้ทุกช่วงระบบเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้ ขายเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่บอกเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆได้ตัวท็อปสุดไปใช้ด้วยนะคะพี่สำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะทักแชทเข้ามาหาแอดมินเพจเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลเอิญก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะรีบๆทักหาแอดมินได้เลยค่ะ บ๊ายบาย